สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมช่างแพ็คคนเดิม คนดี คนนี้นี่เองนะครับ วันนี้มาทำงานนอกสถานที่ เปลี่ยนน็อตขันล้อ FXZ 360 สายแบกนะครับ ไปดูกันเลยครับผมว่าสภาพจะเป็นยังไง โอ้โห น็อตขาดหมดทั้ง 8 ตัวเลยนะครับน็อตเดิม ดีล้อไม่หลุด 2 ล้อ ล้อหลุดไป 1 ล้อครับผม อ้าว ขอทำงานก่อนนะครับ ทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ดูอีกครับผม เสร็จแล้วนะครับ ดูเลยครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อย พร้อมวิ่ง น็อตสายแบก เปลี่ยนใหม่ 8 ตัวเลยนะครับ สายแบกต้องใส่น็อตใหญ่แบบนี้นะครับ เพื่อนครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ